เปิดปริศนาอดีตชาติคนเกิดทั้ง 7 วันเคยเป็นใครมาก่อน สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่บุญธรรม Channel ก่อนที่เราจะเริ่มต้นอยากฝากข้อคิดสั้นๆว่า มนุษย์ทุกคนต่างมีรากเหง้า มีอดีตกรรม และมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน การรู้จักอดีตไม่ใช่เพื่อยึดติด แต่เพื่อเรียนรู้ว่าเหตุใดเราถึงเป็นเราในวันนี้ จุดแข็งจุดอ่อนและนิสัยใจคอของเรา ล้วนเกิดจากการสั่งสมของอดีตทั้งสิ้น ดังนั้นการเข้าใจกรรมพืชอดีตชาติ และอดีตกรรมของคนทั้ง 7 วันเกิด ไม่เพียงช่วยให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น แต่ยังชี้แนะแนวทางให้เราปรับปรุงแก้ไข และเสริมบุญเสริมบารมี เพื่อให้ชีวิตปัจจุบันก้าวหน้าอย่างมั่นคงค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังอยากรู้ว่าวันเกิดของตนเอง บ่งบอกอดีตชาติอย่างไร และจะใช้ความรู้นี้เพื่อนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร เชิญมาติดตามไปพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่เกิดธาตุไฟ ดาวอาทิตย์วันอาทิตย์มีสัญลักษณ์คือสีแดง คือเลขหนึ่งอดีตภพอดีตชาติมีความเชื่อว่า คนเกิดวันอาทิตย์เคยเป็นผู้นำมาก่อน เป็นผู้นำองค์กร เป็นนักรบ เป็นขุนศึก ก็ถือว่าเป็นแม่ทัพ เป็นนายกองนั่นเองค่ะ มีโอกาสที่จะเป็นกษัตริย์พระราชา มีโอกาสที่จะเป็นผู้นำในหัวเมือง ทั้งในระดับเล็กในระดับใหญ่เนี่ย คนเกิดวันอาทิตย์ล้วนเคยเกิดเป็นผู้นำ เป็นพระราชา เป็นหัวหน้ามาก่อนในอดีตภพอดีตชาติ พระอาทิตย์แทนสัญลักษณ์ด้วยราชสีห์แทนสัญลักษณ์ด้วยพญาครุฑค่ะ หมายถึงความมีอำนาจ การมีชื่อเสียง การมีบารมีผู้คนยำเกรงค่ะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยใน 7 วันแล้ว คนเกิดวันอาทิตย์ถือเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงที่สุดจากวันเกิดนะคะ จริงๆมันมีจากเดือนจากปีจากลัคนาราศีเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน แล้วจับมารวมกันก็เป็นโหราศาสตร์นั่นเองค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยทำบุญด้านมหาอำนาจบารมีมาเยอะ สร้างบารมีมาเยอะเป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนที่ผู้อื่น ให้ความเคารพให้ความเกรงขามในอดีตภพอดีตชาติ กรรมที่คนเกิดวันอาทิตย์ได้กระทำมาส่วนใหญ่นั้น เป็นกรรมเกี่ยวกับเรื่องของคนค่ะทำให้คนเกิดวันอาทิตย์บางครั้งบางคราวทำบุญคนไม่ขึ้น คนเกิดวันอาทิตย์ที่กรรมในอดีตภพอดีตชาติส่วนใหญ่ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของครอบครัว เนื่องจากมีดาวพระศุกร์เป็นกาลกินี ดาวพระศุกร์หมายถึงเรื่องของความรักหมายถึงเรื่องของการเงิน การทำบุญคนไม่ขึ้น บางครั้งคนเกิดวันอาทิตย์เรื่องเงินก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญซะที่สุดนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าเงินคือศักดิ์ศรี บางทีไม่เอาก็ได้ ไม่รับก็ได้นะคะ ถ้ามาดูถูกศักดิ์ศรี คนเกิดวันอาทิตย์ทุกคนไม่ได้จำเป็นต้องใจร้อนแต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนค่ะ โกรธง่ายหายเร็วค่ะ เพราะคนเกิดวันอาทิตย์มีธาตุไฟเป็นพื้นฐาน มีเตโชธาตุธาตุไฟเป็นพื้น ควรที่จะหมั่นทำบุญสม่ำเสมอในการหนุนธาตุเกี่ยวกับเรื่องของธาตุไฟค่ะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของธาตุไฟแสงสว่างชำระหนี้สงฆ์ถวายหลอดไฟ ถวายเทียนพรรษา บุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างเป็นพื้นฐาน เพื่อเสริมธาตุให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ ให้พลังชีวิต ไม่ว่าในเรื่องใด ๆ ก็ตามเกิดความสมบูรณ์มากที่สุดนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องที่ต้องทำบุญอยู่เป็นประจำเพื่อแก้ไขดวงชะตาในเรื่องของการทำบุญคนไม่ขึ้น ในเรื่องของความรักในเรื่องของความสุขที่แท้จริงในชีวิตค่ะ คือต้องหมั่นทำบุญให้คนที่ขาดความรัก บ้านพักคนชรา บ้านพักเด็กกำพร้า คนไร้บ้านทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการให้ทานค่ะ การให้ทานบารมีควรทำไว้เยอะๆ เป็นการหนุนดวงชะตาให้คนเกิดวันอาทิตย์ ประสบความสำเร็จความเจริญไม่ว่าในทางโลกหรือในทางธรรมต่อไปค่ะ โรคภัยของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือ 1. เกี่ยวกับเรื่องของสายตา เกี่ยวกับเรื่องของสมอง เกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเลือดแดงค่ะ โรคภัยอีกประการหนึ่งคือเกี่ยวกับเรื่องธาตุน้ำธาตุไฟไม่สมดุลกันในร่างกาย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกัน รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดผ่าเจาะ อุบัติเหตุ อุบัติภัย เลือดตกยางออก เป็นสิ่งที่คนเกิดวันอาทิตย์จะต้องระมัดระวัง
คนเกิดวันอาทิตย์กำลังของดาวอาทิตย์เท่ากับ 6 เพราะฉะนั้นเวลาทำบุญอะไรต่างๆ เช่น การปล่อยปลาให้ลงท้ายด้วย 6 ค่ะ ปล่อยปลา 106 ตัว ปล่อยปลา 6 กิโลกรัม ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ 6 ตัว หรือทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ 106 บาท บริจาคเทียนพรรษา 6 คู่ ทำบุญถวายสังฆทาน 6 ถัง อันนี้เป็นเคล็ดลับค่ะ และทำบุญให้ตรงกับวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันกำเนิด จะส่งผลดีต่อดวงชะตา ทั้งทางโลก ทั้งทางธรรม ทั้งเรื่องการงานการเงินความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ จะได้ประสบความสำเร็จ ความเจริญในชีวิตได้อย่างแน่นอนค่ะ ต่อไปคนเกิดวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์มีเลข 2 ค่ะ เป็นเลขที่แทนดวงดาว มีสัญลักษณ์ประจำวันคือสัญลักษณ์ของนางฟ้าค่ะ คนเกิดวันจันทร์เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความโดดเด่นในตัวเองค่ะ คนเกิดวันจันทร์เป็นคนมีเซนส์ มีจิตสัมผัสค่ะ สามารถหยั่งรู้ใจคนอื่นได้ คนเกิดวันจันทร์เป็นคนที่มีความอ่อนไหว มีความเมตตา แต่ในขณะเดียวกันก็มีความจู้จี้จุกจิก มีความขี้น้อยใจในตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน เป็นคนที่มีความละเอียดทางด้านจิตใจค่ะ นิดหนึ่งหน่อยหนึ่งอาจจะแบบกระทบกระเทือนจิตใจได้ง่าย อดีตภพอดีตชาติของคนเกิดวันจันทร์เนี่ย ส่วนใหญ่ค่ะ เป็นคนที่มีความโดดเด่นในหมู่สังคม เช่น เป็นเทวี เป็นนางงาม เป็นบุรุษงาม เป็นคนที่มีโอกาสที่จะเป็นที่รักของคนจำนวนมาก ในอดีตภพอดีตชาติ ไปที่ไหนก็มีคนรัก คนเมตตา คนชอบ คนเอ็นดู นี่คือคนเกิดวันจันทร์ บุญเก่าในอดีตภพอดีตชาติของคนเกิดวันจันทร์ ได้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ด้วยการตกแต่งวัดวาอาราม การถวายเครื่องหอมอาหาร ได้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการดูแล ความเป็นอยู่ของพระภิกษุสงฆ์หรือดูแลเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีให้กับพระพุทธศาสนา ให้กับศาสนาที่ตัวเองเคารพนับถือนั่นเองค่ะสิ่งที่คนเกิดวันจันทร์เคยกระทำกรรมไว้ในอดีตภพอดีตชาติเนี่ยนะคะ ก็คือการใส่ร้ายป้ายสีทำให้คนอื่นเสื่อมเสียชื่อเสียงทำให้คนอื่นเสียใจทำให้คนอื่นต้องทุกข์ต้องทนค่ะ เพราะฉะนั้นใน
กรรมเกี่ยวกับเรื่องปาณาติบาตกรรม กรรมเกี่ยวกับเรื่องการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต สิ่งที่ต้องระมัดระวังในชีวิตก็คือความใจร้อนด้วย สิ่งที่ต้องระมัดระวัง และควรที่จะต้องปรับปรุงสำหรับคนเกิดวันอังคาร คือคนเกิดวันอังคารเป็นคนจริงใจ เป็นคนตรงไปตรงมาค่ะ แต่บางครั้งบางทีเรามีอะไรเราพูดหมด สิ่งที่เราคิดอยู่ในใจคนอื่นรู้หมด แต่คนอื่นไม่เปิดใจกับเรา เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องระมัดระวังตรงจุดนี้มากยิ่งขึ้น รอบคอบแล้วก็อดทนมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองค่ะ ส่วนแง่ดีคนเกิดวันอังคารเป็นคนที่ไม่กลัวกับปัญหา กล้าต่อสู้ กล้าที่จะสู้กับอุปสรรคค่ะ เป็นคนที่มีน้ำใจรักพวกพ้อง เป็นคนที่สามารถยอมตายแทนคนที่เรารักได้ นั่นคือข้อดีของคนเกิดวันอังคาร มีความกล้าหาญขยันขันแข็ง มีพระกำลังมากกว่าคนเกิดอื่น นี่คือเรื่องดีของคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารเป็นคนที่สามารถเหมาะที่จะทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการแข่งขัน อาชีพเกี่ยวกับเรื่องของคมเหาะคมดาบ อาวุธ ตำรวจ ทหาร ทำอาชีพอะไรที่มันมีความท้าทาย การแข่งขันไม่ว่าทางด้านการตลาด การแข่งขันกีฬา การแข่งขันด้านอื่น งานอะไรที่มีความท้าทายงานที่ยาก คนอื่นทำไม่ได้ คนเกิดวันอังคารทำได้ นี่คือข้อดีของคนเกิดวันอังคาร ต้องทำบุญอะไรคะ ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ เพราะคนเกิดวันอังคารมีกรรม ปาณาติบาตกรรม กรรมเกี่ยวกับเรื่องการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเยอะ เพราะฉะนั้นต้องทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคาร อังคารเป็นคนธาตุลมแต่ไม่ใช่ลมโชยค่ะ เป็นลมกรด เป็นลมที่สามารถเชือดเฉือนคนได้ค่ะเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารต้องหมั่นทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถวายพัดลม การถวายตาลปัตรด้วยนะคะ การทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการร่วมสร้างหน้าต่างให้โบสถ์ให้วิหาร เป็นการเพิ่มบุญเพิ่มกุศลเสริมธาตุของท่านเอง คนเกิดวันอังคารต้องระมัดระวังการมีแผลเป็นตามร่างกาย การผ่านอุบัติเหตุใหญ่ ๆ การผ่านจากเลือดตกยางออก การผ่าตัด การผ่าเจาะ เรื่องระบบเลือด กรดไหลย้อน ความดันในโรคนี้ต้องระมัดระวังอยู่บ้างสำหรับคนเกิดวันอังคาร ต่อไปค่ะ คนเกิดวันพุธค่ะ คนเกิดวันพุธเนี่ยเป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการเจรจา คำพูดกับคนเกิดวันพุธส่วนในอดีตชาติค่ะ อดีตชาติเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถในการติดต่อสื่อสาร เป็นราชทูต เป็นคนที่เป็นบัณฑิต มีองค์ความรู้จากวัฒนธรรม เป็นคนที่มีความรอบรู้ เป็นคนฉลาดกับ EQ ดี สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีสำหรับคนเกิดวันพุธ การเจรจาการสื่อสารไม่มีคนวันใดเหนือกว่าคนวันพุธ การทำธุรกิจการทำการค้าก็เช่นเดียวกัน คนวันพุธเป็นคนที่เก่ง คนเกิดวันพุธ เป็นคนสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดหลักแหลม คนเกิดวันพุธชอบใช้ปัญญามากกว่ากำลังค่ะ อีกทั้งคนเกิดวันพุธเป็นคนเกิดธาตุน้ำนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นต้องทำบุญเสริมธาตุเกี่ยวกับเรื่องน้ำบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคค่าน้ำ การทำบุญเกี่ยวกับเรื่องน้ำเนี่ยสำคัญนะคะ อีกทั้งพยายามหาโอกาสธรรมชาติบ่อยๆ การไปน้ำตก การไปทะเล เป็นการรับพลังธรรมชาติ บุญที่ได้ทำมาในอดีตภพอดีตชาติค่ะ เป็นบุญเกี่ยวกับเรื่องของการให้คำสั่งสอน การทำหนังสือ การสื่อสาร เป็นสะพานบุญ การเชื่อมบุญให้กับคนอื่น แต่ก็มีกรรมในอดีตภพอดีตชาติ เนื่องจากว่าเป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการเจรจา ให้สัจจะสัญญาไว้แต่อาจจะทำไม่ได้ในอดีตภพอดีตชาติ ในปัจจุบันนี้จึงต้องพยายามทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือธรรมะ หนังสือเรียน การให้ข้อมูล การให้ความรู้กับผู้อื่นค่ะ ถวายไมโครโฟน ถวายเครื่องเสียง ถวายหนังสือพระไตรปิฎก ถวายหนังสือธรรมะ ถวายหนังสือสวดมนต์นี้คะ สิ่งที่คนเกิดวันพุธบุญเสริมดวงชะตา อวัยวะที่คนเกิดวันพุธพูดต้องระมัดระวังค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะอาหาร ช่องปาก เหล่านี้คนเกิดวันพุธต้องระมัดระวัง อีกประการหนึ่งระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของระบบเลือดค่ะ คนเกิดวันพุธมีอังคารเป็นกาลกินี ระบบเลือดเนี่ยจะต้องระมัดระวัง เอ็นกล้ามเนื้อ ระบบเลือดธาตุลมในร่างกายกรดไหลย้อนคนเกิดวันพุธต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ
ในเรื่องของสุขภาพ ต่อไปค่ะ คนเกิดวันพฤหัสค่ะ คนเกิดวันพฤหัสในอดีตภพอดีตชาติเนี่ยถือว่าเป็นผู้มีองค์ความรู้ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นราชครู เป็นนักบวช เป็นคนที่ผู้อื่นให้ความเคารพนับถือว่าได้บำเพ็ญเกี่ยวกับเรื่องของบุญบารมีมามากที่สุดในคนเกิดทั้ง 7 วัน เป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดเพราะดาวพฤหัส หมายถึงดาวที่ว่าด้วยถึงปัญญา ความน่าเชื่อถือ ศาสนาค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่จะเกิดวันพฤหัสส่วนใหญ่จะเป็นคนมีเหตุมีผล เป็นคนที่มีภูมิความรู้เก่งตั้งแต่วัยเด็กนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัส กรรมในอดีตของคุณเกิดวันพฤหัสคือเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ คนเกิดวันพฤหัสต้องหมั่นทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของศาสนา หมั่นทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของบ้านพักคนชราค่ะ หาโอกาสช่วยเหลือคนที่มีอายุ หาโอกาสในการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติธรรม การถือศีลแปด การเป็นเจ้าภาพในการบวชพระบวชสามเณร คนเกิดวันพฤหัสเป็นคนเกิดธาตุดิน หาโอกาสทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถวายที่ดิน ให้กับสถานปฏิบัติธรรม ให้กับสมาคมสังคมสงเคราะห์ เป็นประจำ เป็นการส่งเสริมดวงชะตาสำหรับคนเกิดวันพฤหัสได้เป็นอย่างดี อวัยวะที่ต้องระมัดระวังได้แก่สมอง หัวใจ กระเพาะอาหารค่ะ สิ่งเหล่านี้คนเกิดวันพฤหัสต้องระมัดระวัง รวมถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกค่ะ เพราะดาวพระเสาร์เป็นดาวกาลกินีของคนเกิดวันพฤหัส กระดูกเนี่ยเป็นสิ่งที่คนเกิดวันพฤหัสจะต้องระมัดระวังให้ดีไขข้อกระดูกเหล่านี้ ข้อดีอีกข้อหนึ่งของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ คือเป็นคนที่มีเซนส์ค่ะ เป็นคนที่สามารถเรียนรู้อะไรได้เร็ว แต่คนเกิดวันพฤหัสไม่ใช่ชอบคนที่ไม่เหตุผลค่ะ ชอบอะไรที่มันมีเหตุและมีผล คนเกิดวันพฤหัสถ้าจะเอาชนะ คนเกิดวันพฤหัสได้ต้องมีเหตุมีผลที่ดีกว่า ต้องทำตัวให้เขานับถือให้เขาศรัทธาด้วยใจจริงเท่านั้นจึงจะชนะเขาได้ ไม่ฉะนั้นคนเกิดวันพฤหัสจะไม่ยอมรับใครง่าย ๆนะคะ ต่อไปคนเกิดวันศุกร์ค่ะ คนเกิดวันศุกร์เนี่ยในอดีตภพอดีตชาติถือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังไม่ว่าทางใดทางหนึ่งค่ะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของบารมีทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถวายของหอม เครื่องหอม ดูแลพระพุทธศาสนามาอย่างดีค่ะ มีรูปโฉมในอดีตภพอดีตชาติที่งดงาม ไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายก็ตาม เคยเป็นดารานักแสดง เคยเป็นนักดนตรี เคยเป็นศิลปิน ผู้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาพวาด ศิลปินในเรื่องของการออกแบบสถาปัตยกรรม การออกแบบโครงการ การสร้างวรรณกรรม การสร้างประเพณีที่งดงามในอดีตภพอดีตชาติ เป็นคนดังมากนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ในปัจจุบันชาติเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ เป็นคนที่ใครอยู่ด้วยแล้วก็มีความสุข เป็นคนที่มีความสามารถในการสร้างความสุขให้กับผู้อื่น มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม เช่นเดียวกับคนเกิดวันจันทร์เหมือนกัน กรรมที่คนเกิดวันศุกร์เคยทำมาในอดีตภพอดีตชาติคือ การผิดศีลเกี่ยวกับเรื่องของความรัก การมึนเมาอบายมุขทั้งปวงค่ะ ในปัจจุบันจึงต้องหาโอกาสทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถือศีลภาวนา การถือศีล8การปฏิบัติธรรม การพลัดพรากจากทางโลกเข้าสู่ทางธรรมเป็นประจำค่ะ รวมถึงคนเกิดวันศุกร์เป็นคนเกิดธาตุน้ำค่ะ และน้ำของวันศุกร์เนี่ยเป็นน้ำดื่ม เป็นน้ำสะอาด ต้องหมั่นทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ เครื่องกรองน้ำ การถวายน้ำดื่ม การทำบุญเกี่ยวกับเรื่องน้ำสะอาดน้ำดื่มทั้งมวลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาลยากไร้ จะเป็นวัดวาอารามสถานปฏิบัติธรรมและผู้คนที่เดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องน้ำดื่มเนี่ยเรานำไปช่วยจะเป็นการเสริมดวงชะตามากๆ คนเกิดวันศุกร์มีกำลังเท่ากับ 21 ค่ะ เวลาทำบุญอะไรให้ลงท้ายด้วย 21 นั่นเอง เมื่อตะกี้ลืมบอกไปนะคะ กำลังของวันพฤหัสเท่ากับ 19 อีกประการหนึ่งค่ะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ ควรที่จะทำบุญให้กับคนที่ขาดความอบอุ่น เพราะดาวศุกร์คือดาวแห่งความรักความเมตตาค่ะ เด็กๆกำพร้า เด็กๆที่ไร้บ้าน คนชราที่ลูกหลานไม่ดูแลค่ะ น้องหมาน้องแมวที่ถูกเจ้าของทอดทิ้งเหล่านี้ค่ะ คนเกิดวันศุกร์สามารถไปร่วมทำบุญให้ความรัก ให้ความอบอุ่นได้เช่นเดียวกัน ต่อไปค่ะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ค่ะ อดีตภพอดีตชาติเนี่ยนะคะมีความเชื่อว่าคนเกิดวันเสาร์เคยเสวยชาติเสวยภพเป็นพญานาคราชนั่นเองค่ะ เป็นคนที่มีบุญเกี่ยวกับเรื่องการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ปกปักรักษาพระพุทธศาสนาค่ะ แต่คนเกิดวันเสาร์ส่วนใหญ่จะมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องของความรักนั่นเองค่ะ คนเกิดวันเสาร์เป็นคนรักใครรักจริง แขนใครแขนจริง เก็บความรู้สึกอดทน และเป็นคนที่มีความละเอียด เป็นคนที่มีสภาวะจิตใจแข็งแกร่ง ดวงชะตาก็เป็นดวงชะตาที่แข็งแกร่งที่สุดในคนเกิดทั้ง 7 วันเช่นเดียวกันค่ะ
คนเกิดวันเสาร์หากได้ร่ำเรียนวิชาเกี่ยวกับด้านไสยเวทโหราศาสตร์ การได้ร่ำเรียนเกี่ยวกับวิชาด้านคงกระพันจะสามารถร่ำเรียนได้ดีมาก เป็นคนที่ดวงแข็ง เล่นคุณไสยเล่นมนต์ดำหรือกระทำอวิชชา เข้าสู่คนเกิดวันเสาร์ได้ยากที่สุดค่ะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ บางครั้งบางทีเป็นคนที่คิดมาก เป็นคนที่มีความละเอียดมาก รวมถึงเป็นคนที่เจ้านานค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเกิดวันเสาร์ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของ ไมเกรน ความคิดมาก โรคเสื่อม โรคเกี่ยวกับกระดูกค่ะ คนเกิดวันเสาร์ต้องทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญโรงศพ การทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สร้างโบสถ์สร้างวิหาร บวชพระ ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของความรัก เด็กกำพร้า เด็กพิการ บ้านพักคนชรา คนเกิดวันเสาร์เป็นคนที่มีเซนส์ มีญาณอย่างรู้ค่ะ หากหมั่นปฏิบัติกรรมฐาน ศึกษาไปถึงการปฏิบัติกรรมฐานอย่างต่อเนื่อง จะสามารถช่วยเหลือผู้คนทั้งทางโลกและทางธรรมได้ด้วยค่ะ คนเกิดวันเสาร์เวลาทำบุญให้หลงท้ายด้วยเลข 10 ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 10 บาท 10 สิ่งถวายสังฆทาน 10 ถัง หรือทำบุญ 10 บาท ทำบุญ 110 บาท 1,010 บาท ขอให้ลงท้ายด้วยเลข 10 เพราะเลข 10 เป็นเลขกำลังของคนเกิดวันเสาร์นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันกำลังของคนเกิดแต่ละวันตั้งแต่วันอาทิตย์ วันอาทิตย์มีกำลังคือ 6 วันจันทร์กำลัง 15 วันอังคารกำลัง 8 วันพุธกำลัง 17 วันพฤหัสบดีกำลัง 19 วันศุกร์กำลัง 21 แล้วก็วันเสาร์กำลัง 10 นั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็นกำลังดวงดาวกำลังทางโหราศาสตร์เรานำมาเพื่ออะไรคะ เวลาเราทำบุญ เวลาเราอยากเสริมดวง เราจะได้รู้ว่าเราต้องใช้เลขเหล่านี้เนี่ยนะคะ ไปผสมผสานค่ะ ไปผสมผสานกับอะไรคะ ผสมผสานกับสิ่งที่เราทำ จำนวนสิ่งของ จำนวนเงิน จำนวนปัจจัย เพื่อเป็นสัญลักษณ์ เป็นกำลังส่งกำลังบุญนี้ไปให้ถึงเจ้ากรรมนายเวร ถึงเทพเทวดาที่คอยปกปักรักษาดวงชะตาของเรา รวมถึงสีด้วยค่ะ สีที่ใช้ก็มีผลค่ะ อาทิตย์สีแดง จันทร์สีเหลืองอ่อน สีขาว อังคารสีชมพู พุธสีเขียว พฤหัสบดีสีทอง ศุกร์สีฟ้าสีน้ำเงิน เสาร์สีม่วง หรือสีแดงอมดำนั่นเองนะคะ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของอดีตชาติ และพื้นฐานกรรมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันค่ะ สิ่งสำคัญที่เราได้เรียนรู้ ไม่ใช่เพียงว่าอดีตเราเป็นใคร แต่คือการตระหนักว่าปัจจุบันต่างหากเป็นเวทีแห่งการสร้างอนาคตใหม่ ทุกคนสามารถเลือกทำความดี เสริมบุญ และแก้ไขจุดอ่อนของตนเองได้เสมอ อย่าลืมว่ารู้กรรมเก่าเพื่อไม่ทำผิดซ้ำ และใช้ปัจจุบันเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่า นี่คือแก่นธรรมที่นำไปใช้ได้จริงในชีวิตค่ะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ คิดอย่างไรกับแนวคิดที่ว่า วันเกิดสะท้อนอดีตกรรมและพื้นฐานชีวิตของเรา เคยรู้สึกไหมว่า บางสิ่งในตัวเราเหมือนถูกกำหนดมาตั้งแต่เกิด ลองแบ่งปันความคิดเห็นหรือประสบการณ์ไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อให้เรื่องราวนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจร่วมกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ